อย่างแรกผมปาหอกไป และจากนั้นมันจะกลับมาก่อนที่จะโจมตีโดน และปาอีกครั้ง นี่ก็แค่กลง่ายๆ ทำได้แล้ว เอ๊ะ ให้ตายสิ โดนภูเขาซะงั้น มันตกลงมาในป่าแฮะ ลู พาผมขึ้นไปหน่อย รับทราบ ไม่ให้หนีหรอกน่า เปี้ยง อ้า ทีนี้ก็ขยับไม่ได้แล้ว จะจัดการมันด้วยเจ้านี่แหละ เดี๋ยวนะ นั่นเหมือนกับโดเรียม มังกรตัวอื่นเปลี่ยนร่างมนุษย์เลยหนี ยอมแล้วค่ะ ฉันยอมแล้ว ขอโทษด้วยค่ะ ให้อภัยด้วยค่ะ เฮ้ๆๆ ฉันขอโทษนะคะ ผู้หญิงคนนี้คือมังกรตัวนั้น ชื่อของเธอคือฮากุเรน ให้ฉันได้แนะนำนะคะ ท่านพี่ฮากุเรนเป็นพี่สาวของท่านพ่อค่ะ เอ๊ะ เอาจริงดิ แล้วคนพวกนี้ล่ะ เออ ก็ตามที่เห็นล่ะค่ะ จำนวนพวกเขาเพิ่มขึ้นซะงั้น